มาเช้านี้พากินข้าวพี่น้อง เฮ็ดหยังกินรายงานตัวก่อน <laughs> ซุปมะเขือ มะเขือ ทอดปีกไก่ บักถั่วเจ้าของ มาพี่น้องมา กินข้าวนำกัน ข้าวฮ้อนๆนึ่งใหม่ๆกินข้าวเช้า ข้าวเช้าข้าวเที่ยงพร้อมกัน บักถั่วเจ้าของปลูกเอง น้องมา ข้าวฮ้อน ซุปมะเขือนะพี่น้องเนาะ ยกได้กินผู้เดียว ยกถ้วยได้พี่น้อง ซุปใส่เห็ด เห็ดบดบ้านเฮาไหม ฮ้อนข้าว ฮ้อนข้าวพี่น้องฮ้อนข้าว ข้าวฮ้อนก็ใส่ คำใหญ่ๆ ข้าวฮ้อน แซ่บพี่น้องแซ่บ กินมื้อละคาบพี่ท่าน เอ๊ะท่านน่ะ ไม่ได้กินหลายคาบเด้ ข้าวมื้อเช้านี่ก็แปะเกลี้ยง <laughs> แล้วก็บ่กินอีก ก่อนนอนก็กินนม กินนมกินสลัดแหน่ก็เซาเลย อ้วนพี่น้องอ้วน ลดน้ำหนักก่อนมื้อ มื้อ ขอบคุณที่รับชมนะคะ กินข้าวนำกันจ้า กินโดนได้ หมู่สิหิวนำ